สวัสดีครับ ผมนายจันเจ้าจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เราจะพูดถึงราศีที่ ห้า นั่นก็คือราศีสิงห์ครับ ใครที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองอยู่ราศีไหน ลองฟังดูเผื่อว่าลักษณะต่างๆ ที่ผมเล่าจะตรงกับตัวคุณ ราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สัตว์ประจำราศีก็คือสิงโต ราชาแห่งสัตว์ป่า สัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความมั่นใจ และก็ความเป็นผู้นำครับ คนราศีสิงห์ภายนอกมักจะดูโดดเด่นมากๆครับ เวลาอยู่ในที่ไหนก็มักจะเป็นจุดสนใจโดยธรรมชาติ บุคลิกสง่างาม ยืน เดิน หรือแม้แต่การพูดคุยก็ดูมั่นใจไปหมด นิสัยของชาวสิงห์คือ คนที่มีเสน่ห์และก็ใจใหญ่ เป็นคนใจกว้าง รักเพื่อน รักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนที่รักมากๆ แต่ก็แอบมีด้านที่รักศักดิ์ศรีสูง บางครั้งอาจดื้อหรือไม่ยอมลงง่ายๆ จุดเด่นของสิงห์คือ ความมั่นใจ มีพลังสร้างสรรค์สูง และมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ส่วนจุดด้อยก็คือ ความดื้อ รักศักดิ์ศรี และก็บางครั้งก็อยากเป็นจุดสนใจมากไปหน่อยครับ สีนำโชคของราศีสิงห์คือ สีทอง สีส้ม แล้วสีแดง เลขนำโชคคือ เลขหนึ่ง และเลขห้าครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่าใช่ตัวเอง อย่าลืมบอกในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวด้วยนะครับ